ส่องสามตัวเต็งกุนซือใหม่แมนยู หากอโมริมหลุดเก้าอี้กลางซีซั่น อนาคตของรูเบน อโมริม กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังสั่นคลอนสุดๆ หลังพาทีมตกรอบคาราบาวคัพแบบสุดช็อกต่อกริมสบี้ทีมจากลีกทูครับ กระแสข่าวปลดเริ่มแรงขึ้น และบอร์ดบริหารก็ถูกคาดหมายว่ามองหาตัวแทนไว้แล้ว โดยมี สาม ชื่อที่ถูกยกขึ้นมาเป็นแคนดิเดตครับ นั่นก็คือแกเร็ธ เซาธ์เกต อดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษที่ยังว่างงานและเคยถูกโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาก่อน แม้แฟนบอลบางส่วนจะไม่ปลื้มสไตล์การเล่นที่ play safe เกินไป แต่เขาก็ถือเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้ครับ เพราะว่าไม่มีพันธะกับสโมสรใด ต่อมาคือโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ครับ กุนซือผู้พาคริสตัลพาเลซคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และได้เล่นฟุตบอลยุโรป ผลงานชัดเจนและมีความยืดหยุ่นมากกว่าอโมริม หากต้องปรับมาใช้ระบบแบ็กโฟร์ อีกคนคืออันโดนี อิลาโอราครับ นายใหญ่ของบอร์นมัธที่พาทีมจบอันดับ สิบสอง และอันดับ เก้า ใน สอง ซีซั่นล่าสุด เน้นสไตล์เกมรุกใช้ปีกความเร็วสูง ระบบหลังสี่ที่เหมาะกับศักยภาพของแมนยู แต่ข้อเสียก็คือหากแมนยูต้องการตัวจริงๆก็ต้องจ่ายค่าชดเชย ให้ทั้งบอร์นมัธหรือพาเลซเช่นเดียวกับกรณีของกลาสเนอร์ สรุปแล้วเก้าอี้กุนซือผีแดงกำลังร้อนแรงอย่างยิ่งครับ และอนาคตของอโมริมจะขึ้นอยู่กับผลงานในช่วงต่อไป ว่าจะกอบกู้สถานการณ์ได้หรือไม่ ก่อนที่บอร์ดบริหารจะตัดสินใจเดินหน้าเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่